I'm so alone, nothing feels like home. I'm so alone, trying to find my way back home to you. I'm so alone, trying to find my way back home to you.
เอาละครับก็งับดีๆครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาชิกันอีกเช่นเคยนะครับและคลิปนี้นะครับผมมาเล่นฟอเรนติโนนะครับคลิปนี้นะครับผมกด rank มากับพี่ WDK World นั่นเองนะครับหรือพี่ World นะครับเพื่อนพี่กายหงิดนั่นเองนะครับสตรีมเมอร์ใน Facebook นะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามพี่ World เขาได้นะเดี๋ยวผมขึ้นช่องทางให้นะครับคลิปนี้หน้าจอก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าผมอัดคลิปใน iPad เนอะนะครับโอเคดูซิว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับการเล่นฟอเรนติโนนี้นะครับอันนี้ก็เป็น patch เก่านะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับก่อนที่ผมจะทำการขึ้น patch ใหม่นะนำคลิปวิดีโอ patch ใหม่ใน RoV นะ มาลงเองตอนนี้จริงๆคลิปนี้มันเป็นคลิปดองแหละ <laughs> นานแล้วเพิ่งมีเวลาตัดอันดับแรกเนี่ยเวลาเล่นฟอเรนนะครับให้ทำพยายามยังไงก็ได้ให้ตัวเองเวล2ก่อน เวลาอันนี้เรายืนเลนไปกับชนไปกับซูก้าเนาะพยายามให้ตัวเองเวล2ก่อนนะครับไม่งั้นเราจะได้ลำบากมากเลยนะจะ safe กว่าเนาะอันนี้เรากด sprint ไล่ตามได้เลยโอ้โหแพนด้า flicker โยกว่ะ มันหวั่นไหวเลยนะเมื่อกี้แบบ flicker โยก อันนี้เราก็ คือเรามีท่า2เนี่ยตอนนี้ต้นเกมอะถ้าฟอเรนมีท่า2นะมันใส่เดี่ยวกับใครก็ได้นะครับ คือถ้ามี ulti ก็ยิ่งเก่งใหญ่เลยนะแต่ว่ามีท่า2นี่คือมันจะใส่กับใครก็ได้นะอันนี้เราก็พยายามคุม wave ไว้นะเคลียร์ wave แล้วก็เดินเติมนะ ซับ offlane นะแต่มันก็ ลำดับแรกคือเราไม่จำเป็นต้อง trade หรือฆ่าหมีก็ได้นะ เราแค่กดดันไม่ให้มัน อุ้ยดอกว่าวโอ้โห step อย่าเรียกว่าดอกว่าวเรียกดอกขู่ดอกขู่ step ดอกขู่แบบมหาเทพลำสังหาร เอาละเดี๋ยว โอเค ยังไงต่อ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็เคลียร์ wave ไปนะ แพนด้าก็ดักอยู่ในพุ่งซ้ายนะ เฮ้ยแพนด้าบวกอย่างนี้ยังไง ปาดอกไปลำรำรำลำ ulti มาลำลำลำโอ้โหแตกบอกเลยโหดเกิน โอ้ช็อตนี้เอาเพจาดเรามาดูกันว่าแบบเกมนี้ผมเล่นฟลอเรนติโนแบกเอลสูของพี่เวอร์ได้หรือเปล่านะ บอกเลยว่า พี่เวอร์เล่นเอลสูตานี้เป็นตาแรกด้วยนะเห็นเขาบอกใน stream นะครับ ก็ดูซิว่าเอลสูตาแรกของพี่เวอร์จะเป็นยังไงนะ อันนี้ผมเล่นฟลอเรนติโนนะ จะแบกเขาได้หรือเปล่า ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรมากก็เอานกไปนะ แต่ว่าผมเลือกที่จะไม่เอานกเลยเอามังกรเล็กคุ้มกว่านะ ถ้าแบบเวลาเล่น offlane นะครับทำยังไงก็ได้ให้ตัวเรามันรวยกว่าฝั่งตรงข้ามนะ เล่น offlane อย่าจน เพราะว่าถ้าจนเราจะกดดันเลนยากนะเอ้ยยังไงอ่ะโอ้โหจบแล้วโดนหมีลัดมังกรเล็กเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้ผมต้อง ulti ไปก่อนนะเพราะว่าเอนโซเขารอซ้อนด้วยเมื่อกี้ แล้วก็ทางด้านของอิลูเมียมัน ulti ลงมาพอดีเนาะถ้าเราไม่ ulti เรากัก ulti ไว้เนี่ยเมื่อกี้ก็น่าจะตายนะ อันนี้เพนก็ขึ้นมาช่วยนะ เพนนี่ก็เป็นเพื่อนของพี่เวอร์เขานะ โอเค เราก็รีบลงไปนะ เอาละตอนนี้เราก็รีบลงไปแล้วเอ๊ะเราดักดีกว่านะหาทำ ไม่ต้องลงแล้วนะขึ้นดีกว่าตอนนี้ wave เราชนนะ คือ offlane เนี่ยถ้าเอาจริงยังไม่5ทีป้อมมันก็ถึกอยู่นะ วิลำนี่จริงไหมเจ็บจนแพนด้าต้อง flicker อะคือถ้าฟอร์เรนมันได้เปิดนะมันไม่มีแบบมันแทบจะไม่มีตัวอะไรแบบที่แบบมาเอ้ยเน็ต ping เน็ต ping เปลี่ยนเน็ตก่อน นี่คือถ้าฟอร์เรนเนี่ยมันได้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันได้เปิดก่อนนะมันจะแบบไม่มีใครแบบสู้มันยากอ่ะเพราะว่า ulti มันก็ล้างซีซีเนาะ โอเค อันนี้เราก็คุมเลนหมีนะคือหมีค่อนข้างจะสู้เรายากนะถึงก็เขาจะล้างมังกรเล็กเราได้ก็เถอะ เขาค่อนข้างสู้เรายากเพราะตัวเขาเสียเปรียบนะแต่ถ้าเอาจริงอ่ะหมีมันได้ burst ฟอร์เรนชุดเดียวตายเนี่ยก็อีกเรื่องนึงนะ ซึ่งฟอร์เรนเนี่ยสามารถเล่นได้หลายแบบนะแต่ว่า rune ที่นิยมใช้กันก็น่าจะเป็นเลดแล้วก็เป็น Assassinate นะครับแล้วก็เป็น Dragon Claw นี่แหละ อัน rune นี้มันจะเป็นแบบถ้าก็ไปนิยมออกของแท้งกันนะหรือใครใช้ rune tank เล่นก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ฟอร์มการเล่นนะแต่ว่าผมรู้สึกว่า rune นี้มัน rune นิยมสุดละ นะฮะ แล้วก็ถ้าอยากได้แบบความถึกก็ออกของแท้งหรือออกอะไรแก้ว จะประมาณนี้นะสำหรับการออกของแล้วก็การ ใช้เช็ค rune นะส่วนพลังแฝงเนี่ยก็ เล่นได้หลายแบบนะบางคนก็ใช้ไอ้พลังแฝงที่มันเป็นแบบสีเขียวอะ ไม่แน่ใจว่าอะไรที่มันแบบเป็นยกนะกับ อีกพลังแฝงหนึ่งที่ มันจะใช้เป็นแล้วแต่คนเกิดไวใช้เกิดไวก็ได้นะหรือจะใช้เป็น ไอ้ตี10ทีเด้งเลือดก็ได้หรือจะใช้เป็นเดวิลก็ได้แล้วแต่คนใช้นะแต่ส่วนใหญ่มันใช้ตี10ทีนะเพราะว่ามันเอามาลำยื้อในวงไฟแล้วแบบมันเด้งเลือดนะ เราก็ตอนนี้ก็พยายามแบบคือเกมเนี้ยผมไม่ได้เดินเติมเลยเพราะว่า ทีมเล่นกันดีมากนะผมพยายามแบบกดดันไม่ให้ offlane เขาอะเล่นสบายก็โอเคแล้ว ตรงนี้เราก็ เลือกว่าจะดักหรือจะลงไปนะแต่ว่าผมว่าน่าจะลงไปดีกว่าดูจากทรงแล้ว แต่จริงๆผมก็คุมบริเวณนี้แหละเพื่อจะดักหมีนะว่าแบบ หมีเขาจะขึ้นมาไหมหรือใครจะขึ้นมากันเพราะว่า wave มันชนไงเนี่ยแล้วหมีมาอย่างเงี้ยไหมหมีเขาก็โดนกดดันเงี้ยเขาก็จะเล่นลำบากนะ อันนี้เราก็มาเอามังกรเล็กได้นะอิลูเมีย ulti มาพอดีเลย ลงกลางกระบาล อันนี้เราก็เอาได้อยู่นะรีบๆเอานะครับตอนนี้ โอเคพอเราได้เสร็จเราก็จะขึ้นไป เราได้ขึ้นไปคุม wave บนนะ พยายามคุม wave บนให้มันได้ก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเราคุม wave บนแล้วก็เราทำแบบเราเคลียร์ wave ได้ไวกว่าอะไรเงี้ยเราเข้าถึง wave ได้ไวกว่าเราก็จะมีสิทธิ์ที่ลงไปเติมได้เร็วกว่าเนอะ คือเล่นเสร็จเนี่ยก็ step ง่ายๆครับคือเราทำ wave เสร็จใช่ไหม ทำ wave เสร็จดักพุ่งหรือจะเติมก็แล้วแต่บุคคลนะครับแล้วแต่ทีมนะที่จะเล่น ว่าแบบเขาต้องการให้ไหวไหมแต่ถ้าเลนล่างไหวเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะแต่เมื่อกี้เนี่ยดูเหมือนจะเอนโซเนี่ยเขาจะพยายามมาหาทำบนนะแต่แบบเขารู้ว่าแบบผมดักข้างหน้าพุ่งเขาเลยไม่เล่นนะอันนี้คือปล่อย wave บนเลยนะเพราะว่าหมีเขาลงมาแล้วอันนี้ช็อตนี้ก็ลำนะกลางวงลำเลยลำยังไงได้แล้วหนึ่ง เฮ้ยอย่างนี้เฮ้ยทีมเอาสุดทีมเอาสุดเฮ้ยพี่เวิร์ยิงโอ้โหไม่เป็นไรเราดอกนี่กลางหัวเซริก้าไปเลย ไม่เป็นไรบอกเลยว่าเมื่อกี้พี่เวิร์ไม่ซูมเดี๋ยวผมจัดการเฮ้ยเอนโซยังไงกดแข็งไปกดแข็งไปแตกไหมเนี่ยเอ้ยลำสวนสวนจังหวะนี้ต้องสวน สวน สวนแม่งอะ
นี่มีคนอยู่ล่าง
ป้อมกลางมึงไปเอาป่า
เฮ้ยเอนโซเอนโซเอนโซเอาอ่ะแพ้ฟอเรนนะเนี่ยเอนโซอ่ะบอกให้
มึงไหวปะน่ะ ไหวไหวฟอเรนไหวกูเชื่อว่าไหวเยดโดฟอเรนเอ้ยเป็นไงมากับฟอเรนกูเปล่าไอ้สัตว์
ไหว
กูเอาแม่งจริงอ่ะเอาดิโอ้โห โหดเกินเอนโซเลือดเต็มอ่ะทุกคนดูดิผมเลือดเกือบแบบมิดหลอดอ่ะแม่งยังหันสวนไอ้เหี้ยอีลูเบียแม่งคาตาลิซึมมากูหลอดดำเลยเกือบตายแล้วโอ้โหแต่ผมก็สวนเอนโซได้อ่ะ โอ้โหฟอเรนมหาเทพอาชิแม่งโคตรตึงอ่ะครับโคตรตึง แบบบอกเลยว่าแบบผมพอจะไปเทียบกับมหาเทพลำสังหารได้ป่ะทุกคน ก็ขอบคุณ500 subscribe ด้วยนะครับ ใครที่อยากให้ผมจัดกิจกรรม Q&A อยู่นะก็ไป สามารถไปถามได้ทั้งใน Discord แล้วก็ส่งคำถามมาได้ทั้งในเฟซรู้จักชีไหมนะครับเฟซหลักผมเนอะ โอเคอันนี้เราก็สลับเลนกันนะครับ ให้พี่เวิร์ที่เล่นเอลสูไปทำลายป้อมบนนะ ผมก็มายืนล่างนะอันนี้ผมก็เจอเป็นเซริก้าเพราะเซริก้าเขาไม่สลับนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้ก็เรามี double buff นี่ double buff ทั้งฟ้าทั้งแดงบอกเลยว่าแรงจัด อันนี้คีย์กลางเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกพี่เขาที่รับไปเกมนี้นะผมเปิดไมค์คุยกับพี่เวอร์นั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็ทำให้ในเกมเนี่ยมันไม่มีเสียงนะครับทุกคนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคนี่เซริก้าเนี่ยเขาก็ปาเช็คนะพยายามที่จะ ไอ้พวกแบบไอ้ระเบิดของเซริก้าเนี่ยผมเดินเหยียบไปเลยนะผมไม่เสียหายอะไรอยู่แล้ว ผมรำคาญ ulti ลูเมียมากเลยวะ ตอนนี้นะบอกเลยว่าเอลตูพี่เวอร์เนี่ยซูมนี้ไม่โดน <laughs> ซูมไม่โดนอีกแล้ว <laughs> ตึงเกินเอลสูพี่เวิร์เล่นตาแรกเลยนะเห็นเขาบอกอยู่ เดี๋ยวดูนะครับว่าฟอเรนเป็นยังไง จะแบกพี่เวิร์ได้ไหมตอนนี้เราก็ 3-0-1 เลยนะสกอร์ก็สวยจัด บอกเลย โคตรเท่สกอร์ฟอเรนตัวนี้มันตึงไปไหม ตอนนี้เนี่ยเราก็หน้าที่ของ offlane นะก็เล่นไม่ยากนะพยายามกดเลนให้ชนะนะแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปฆ่าเขาก็ได้นะแค่ทำ wave ได้ก่อนเล่นคือถ้าเรากดเลนเขาไม่ได้เนี่ยเราก็ ง่ายๆเลยคือจำไว้นะครับเล่นง่ายๆเลยอย่าให้ป้อมแตกถ้าเราเดินเติมเขาไม่ได้หรือว่าเราไปช่วยเพื่อนไม่ได้เนี่ย หรือเราเขาเรียกอะไรบวกเลนไม่ชนะเนี่ยก็อย่าให้ป้อมเลนมันแตกครับเพราะถ้า offlane แข็งคำว่า offlane แข็งหมายถึงว่า ถ้าป้อมมันไม่แตกเนอะ ขอให้ป้อมที่เลนที่ offlane อยู่มันไม่แตกก็พอแล้วครับ อันนั้นเขาเรียกว่า offlane แข็งนะอันนี้เราก็จบได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ว่ะยิ้มหมดแล้วเอ้ยอันนี้แบบอยากเล่นว่ะเฮ้ยหมียังไงโอ้โหหมีตายไปลำไปดิ ลำไปลำไปขอเข้าโตโร่หน่อยละกัน ถอยแล้วถอยแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว damage มันจัดจ้านเกินก็ถ้า offlane แข็งทีมก็จะสบายนะเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องมาพะวงนะในเรื่องของ ว่าแบบต้องไปเติม offlane ไหมเอ้ยตอนนี้ลำลำลำมาโอ้โหกูลำหมดอ่ะกูลำหมดอ่ะเอาดิโอ้เซริก้า flicker เข้าป้อมอ่ะดูดิกลัวแม่งจริงอ่ะกลัวแม่งจริงอ่ะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน นะตอนนี้ก็ น่าจะใกล้จบแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวเราก็ ค่อยๆเล่นไปนะตอนนี้ ยังไง โอเคตอนนี้ก็ เราก็มาลำตรง เขาเรียกอะไรมาเก็บ objective ฝั่งตรงข้ามนะเขาเรียกตัดป่านะพยายามตัดป่าทีมตรงข้ามนะเอนโซจะได้ไม่ต้องเกิด <laughs> ก็จะทำให้เล่นง่ายหน่อยอันนี้เราก็เฮ้ยสามทางไปสามทางสามทางสามทาง สตรีมเมอร์สามทางไป สตรีมเมอร์สามทาง ตี tower ยังไงนี่สะบัดเอนโซหนึ่งทีเดินมาทำไมจ๊ะ มีเสือป่าจระเข้นะน้องลำลำตอนนี้กูลำลำกด ulti ล้างฐานะลำโอ้โหลำยับลำยับปาดอกคู โอ้โหโคตรเจ็บโคตรเจ็บยังไงจบได้ไหมเนี่ยต้องหาทางจบแล้วต้องหาทางจบแล้ว น่าจบแล้ววะ หรือยังโอ้โห triple kill อะครับ ดูดิ เอาว่ะทาชิตีบ้าน ตีบ้านเอื้อตีบ้านเอื้อเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขอโทษด้วยนะครับที่มันไม่มีเสียงพี่เวอร์มาหนึ่งนะถ้ามีเสียงพี่เวอร์ก็น่าจะสนุกกว่านี้นะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับก็ตอนนี้เป็นคลิปดองเองนะครับ คลิปนานแล้วเนาะก็ผมเพิ่งมีโอกาสได้มาลงผมก็ขออภัยด้วยนะครับที่คลิปมันไม่สดใหม่นั่นเองนะครับ ก็นะครับ ผม stream ที่เพจหมาเทพอาชินะก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมส่งคำถาม Q&A ไว้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับกับคอนเทนต์อะไรใหม่ๆกับช่องผมก็บ๊ายบายครับผม
โมนามาสตรีมช่องพี่เวิร์ดได้ไงครับเนี่ย <laughs> ใช้ได้นี่หว่าชิฟอเรนใช้ได้นี่หว่า มหาเทพอาชิ ลำสวยอยู่ลำสวยอยู่
ロマンティックあげるよ。ロマンティックあげるよ。本当の勇気見せてくれたらロマンティックあげるよ。ロマンティックあげるよ。